คำเป็นไผ่กระตามที่ก pues ําล er e ังล An uh vale. ้มเหลวเรื่องอย่างอยู่เจ้าอย่าไปโทษฟาโทษผู้นั่นผู้นี้ว่าเป็นอย่างคอยจึงต้องล้มเหลวเรื่องนั้นเป็นอย่างคอยจึงต้องล้มเหลวเรื่องนี้และไปโทษว่าคนนี้เหตุให้คอยล้มเหลวคนนั่นเหตุให้คอยล้มเหลวสิ่งที่ครูตุกตาประสบเองมากับตัวเองและสิ่งที่ครูทุกตาเห็นหลายล่าคนที่เป็ดนะก็คือการล้มเหลวในแต่ละครั้งทีในช่วงชีวิตของคนนั้นๆคือการที่ล้มเหลวเพราะเฮาบบได้เหียนฮู้ในเรื่องนั้นๆอย่างหลึกซึ่งมันเลยเหตุให้เฮา ล้มเหลวกับเรื่องนั้นยกตัวอย่างในเรื่องการถือโกงทำมือนี้นี่นะการที่เขาถือโกงเขาได้อย่างแดบนเทียนอย่างเดกับการถือโกงอาจจะกลับมาเบืองที่ตัวเขาเองสำรวจตรวจสอบตัวเขาเองว่าการถือโกงในครั้งนี้เขาอาจจะปล่อยปะละเลยในการโบเช็กสต็อกหรือว่าไว้ใจคนมากเกินไปโบมีระบบควบคุมแบบนี้เป็นตน้นหรือการที่เขาให้คนยืมเงินแล้วบอกว่าข้าเจ้ามาตัวมาต้มเขาเอาเงินเขาไปเขาอาจจะเป็นคนที ใจง่ายเกินไปในเรื่องแบบนี้ก็ได้เพราะเขาก็เห็นตัวอย่างหลายๆคนที่ปิดฉะนั้นแล้วนะถ้าผ่ายที่ล้มเหลวหรือเฟลเรื่องใดก็ตามอยู่ปัจจุบันนี้ครูจะบอกว่าเรื่องนั้นเข้ามาเพื่อสอนให้เจ้าเติบโตถ้าเจ้าว่เติบโตกับเรื่องนั้นเดี๋ยวเจ้าจะเจอเรื่องนั้นอีกเรื่องนี้จะเข้ามาแล้วเ,เข้ามาอีกเข้ามาแล้วเข้าอีกจนกลัวเจ้าจะสลัดเกี่ยวกับเรื่องนั้นครูเคยได้ยินคํหนึ่งเอ้ของครูเคยบอกว่าคนเฮาต้องโง่ก่อนสละดฉะนั้นตรงนี้นี่นะถ้าเป็นผ่ยโง่ข้างเดียว แปลว่าเจ้าเริ่มจะเป็นคนสลาดแล้วแต่ถ้าเจ้าโง่ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับเรื่องเดิมแปลว่าเจ้าจะโง่ตลอดไปถ้ามันไผ่ทีกาลังเจอความล้มเหลวถึกโกงถึกคนเอาเปรียบถึกคนเว้าให้ถึกอีอย่างที่มันโบแฟกับตัวเจ้าเจ้าลองกลับมาเบิ่งทีตัวเองว่าเจ้าจะแก้ตัวเจ้าเอกแนวใดเดะเพื่อบ่ให้เกิดเรื่องนั้นเกิดขึ้นอีกเนาะครูจะแนะนําว่าถ้าเรื่องใดก็ตามนะทีเจ้าอยากไปปิดห้อยหัวเพื่อบ่ให้มันเกิดขึ้นอีกสิ่งใดที่เจ้าบ่ฮูเจ้าไปเียนฮูเรื่องนั้นซะ สมมติว่าเจ้ากำลังที่จะเเก Bur ี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วเจ้านี่นะบอกเข้าใจเรื่องการเงินเจ้ายานถือกลงเจ้าไปเฮียนหู้ให้มันละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนั้นและเจ้าจะบอถือคนอื่นโกงเจ้าจะบอถือคนอื่นมาหลอกเจ้าเพราะว่าเรื่องนั้นเจ้าหู้แล้วเจ้าปิดแล้วเจ้าเข้าใจมันแล้วอันใดที่เขาถือคนเอาเปรียบนะย้อนว่าเขาบอหู้เรื่องนั้น,เ,นเ,เขาจะลินหุ้นแต่เขาไปฝากคนอื่น,นลินแทนนี่แหละเจ้าจะถือกลงเขาจะขายออนไลน์เขาเหตุบอปิดเขาบอหู้ เฮาไปหุ่นมูบอกว่าให้มูเฮ็ดแทนเป็นไปบ่ได้ทุกอย่างเฮาต้องเป็นคนที่น้และหู้เลือกหู้จริงแล้วเขาเฮ็ดสิ่งนั้นและเจ้าจะเป็นคูในตัวเจเองเป็นคู่ประสบการณ์ในตัวเจเองคูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี